ตามแม่มาคาเฟ่
อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ รู้ไหมคะ
กลิ่นฟางคาเฟ่ค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆค่ะ มีที่เล่นให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เล่นกันเพลินมากๆเลยค่ะ ถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะ เรามากินข้าวกันเถอะค่ะ ข้าวที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
ร้อนหรอกอะโลก
เวลาพี่เขาส่งอาหารจะขับรถแบบนี้มาส่งนะคะ น่ารักมากเลย
รถน่ารักไหมมิว
ดูสิแก้มของบีบีบูบู เหมือนหนู
อืม
เล่นไม่รู้จักกันดูหรอกเจนี่น่าจะพอได้นะ แม่เรียกให้กลับแล้วค่ะ แต่หนูก็ไม่ยอมกลับอยู่ดี เพราะเล่นที่นี่เพลินมากเลยค่ะ ไว้วันหลังหนูจะมาอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ